ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้สำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook Anti-Fake News Center ด้วยนะคะ แชร์ไปเตือนภัยคนใกล้ตัว อาชญากรรมออนไลน์ภัยร้ายยอดฮิตจาก เอ ไอ เทคโนโลยีมีการพัฒนาไปตามยุคตามสมัย โดยปัจจุบัน เอ ไอ หรือเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ Artificial Intelligence ได้เข้ามามีบทบาทในชีวิตของเราทุกคนอย่างมากมาย ทำให้มิจฉาชีพได้ฉวยโอกาส นำเอา เอ ไอ มาใช้เป็นเครื่องมือในการหลอกลวง ด้วยการสร้างเนื้อหาปลอมขึ้นมา เพื่อใช้ในการฉ้อโกงหรือสร้างความเสียหาย การหลอกลวงโดยใช้ เอ ไอ เป็นเครื่องมือที่พบได้มากในปัจจุบัน มีดังนี้ หนึ่ง การสร้างภาพหรือคลิปปลอมเป็นบุคคลอื่น เอ ไอ Deepfake เพื่อใช้ในการฉ้อโกง สอง การสร้างคลิปลามกปลอม เอ ไอ Deepfake ทำให้บุคคลอื่นเสื่อมเสียชื่อเสียงหรือแสวงหาประโยชน์ สาม การเลียนเสียงของบุคคลที่มีชื่อเสียงหรือคนรู้จัก เอ ไอ Voice Cover จากตัวอย่างเสียงเพื่อใช้ในการฉ้อโกง สี่ การสร้างข่าวปลอม Fake News ที่ดูน่าเชื่อถือทำให้เกิดความตื่นตระหนกหรือความเข้าใจผิด วิธีการที่จะป้องกันตนเองไม่ให้ตกเป็นเหยื่อ คือ การอย่าเชื่อในสิ่งที่เห็น หรือได้ยินในโลกออนไลน์ทันทีโดยไม่เช็คให้ดีก่อน ด้วยการยึดหลัก ไม่เชื่อไม่รีบไม่โอน เพื่อป้องกันตนเองไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพออนไลน์ หากประชาชนได้รับความเสียหายจากการหลอกลวงทางออนไลน์ สามารถแจ้งความร้องทุกข์ได้ที่ ศูนย์รับแจ้งความออนไลน์บนเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท จีโอ ดอท ทีเอช หรือโทรสายด่วน หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขอขอบคุณข้อมูลจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ